สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พวกเราจะพามารู้จักเกี่ยวกับบริษัทของพวกเรากันนะคะ ก่อนอื่นไปรู้จักกับสมาชิกภายในองค์กรของพวกเรากันค่ะ หนึ่ง ธนพร สอง ไทย สาม กันธิกา สี่ สศิการ ห้า ธนวิทย์ หก ธีรพงษ์ เจ็ด จินดารัตน์ แปด ธัญชนก เก้า จันจิลา สิบ ณัฐกมล และ สิบเอ็ด ณัฐชาค่ะ เราไปทำความรู้จักกับธุรกิจของเรากันเลยดีกว่าค่ะ บริษัทของเรานั้นทำธุรกิจเกี่ยวกับขนมค่ะ ซึ่งก็คือขนมเบื้องนั่นเอง เหตุผลที่เลือกขนมเบื้องนะคะ ก็เพราะว่าปัจจุบันนี้ขนมเบื้องเป็นขนมที่หาทานได้ง่ายค่ะ ตามท้องตลาดทั่วไป แต่มักจะมีรสชาติแล้วก็วัตถุดิบที่จำเจนะคะ ไม่หลากหลาย ซึ่งทางเราได้นำมาแยกร่างนะคะ ก็จะมีครีมทั้งหมด สาม อย่างค่ะ จะเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่ กลิ่นใบเตย แล้วก็กลิ่นครีมบัตเตอร์ค่ะ ส่วนแป้งนะคะ ก็จะมีทั้งหมด สาม สีค่ะ ก็จะเป็นเขียวแดงช็อกค่ะ แล้วก็ไส้จะมีทั้งหมด สาม อย่างค่ะ จะเป็นฝอยทองอบ สอง สีนะคะ แล้วก็เป็นคุกกี้ค่ะ เพื่อเพิ่มความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น รูปแบบของผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ จะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมสีขาวค่ะ ข้างหน้าจะติดโลโก้ค่ะ ข้างหลังจะติดฉลากแล้วก็การเก็บรักษานะคะ ส่วนข้างในจะบรรจุครีมไส้แป้งเอาไว้ค่ะ ชื่อผลิตภัณฑ์นะคะ คำว่าแสนสุข แปลว่ามีความสุขที่รับประทานของอร่อยค่ะ ส่วนคำว่า DIY คือการรังสรรค์ออกแบบด้วยตนเอง ซึ่งในขนมเบื้องของเรานั้นสามารถเลือกวัตถุดิบและส่วนผสมได้ตามใจลูกค้าเลยค่ะ อันนี้คือตาสินค้าของเรานะคะ ความหมายก็คือขนมเบื้อง DIY แสนสุขของเราเป็นขนมไทยค่ะ เราอยากทำให้ขนมเบื้องเกิดความแปลกใหม่และน่าสนใจมากยิ่งขึ้น โดยการคิดสูตรใหม่ๆ และรังสรรค์วัตถุดิบต่างๆ ให้มีความแปลกใหม่มากยิ่งขึ้นค่ะ โดยลูกค้าสามารถประดิษฐ์เมนูขนมเบื้องได้ตามใจชอบ เพื่อทำให้เกิดความแสนสุขและความอร่อยที่ได้ลิ้มลองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นฉลากของเรานะคะ ส่วนประกอบก็จะมีแป้งข้าวเจ้า แป้งสาลีอเนกประสงค์ แป้งเค้ก ไข่ขาว ไข่แดง น้ำ น้ำตาลทรายขาว น้ำตาลมะพร้าว นมข้นหวาน เนยเค็ม แบะแซ กระเจี๊ยบ ช็อกโกแลตชิพ นมผง และกลิ่นวานิลาค่ะ แล้วก็จะมีวันที่ผลิตนะคะ วันที่ ยี่สิบหก เดือนเก้า ปี สองหนึ่ง ค่ะ และวันหมดอายุวันที่ สาม เดือนสิบ ปี สองหนึ่ง ค่ะ ประโยชน์นะคะก็คือมีการให้พลังงานที่สูงค่ะ น้ำตาลจะให้สารคาร์โบไฮเดรตที่มีพลังงานสูงนะคะ แล้วก็ยังสามารถแก้โรคท้องร่วงได้ ทำให้อาหารมีรสชาติที่ดีและอร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ การเก็บรักษานะคะ ควรเก็บขนมเบื้องไว้ในตู้เย็นค่ะ โดยปิดภาชนะให้สนิท จะทำให้เก็บได้นานมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยไม่จำเป็นต้องนำไปแช่ช่องฟิตนะคะ และไม่ควรเก็บในอุณหภูมิที่ร้อนจนเกินไป ความโดดเด่นของผลิตภัณฑ์ หนึ่ง ลักษณะของผลิตภัณฑ์ ไส้มีกันอยู่สามอย่างค่ะ ก็คือฝอยทองอบกรอบสองสี แล้วก็คุกกี้ ครีมมีด้วยกันทั้งหมดสามกลิ่นค่ะ ก็คือใบเตย สตรอเบอรี่ แล้วก็บัตเตอร์วานิลา ส่วนแป้งมีด้วยกันอยู่สามสีค่ะ ก็คือเขียวแดง แล้วก็ช็อกโกแลต สอง บรรจุภัณฑ์ เป็นกล่องสี่เหลี่ยมสีขาว ข้างหน้าติดโลโก้ ข้างหลังติดฉลาก ข้างในบรรจุแป้งไส้และครีมค่ะ สาม ขนาดของบรรจุภัณฑ์ กว้าง สิบห้าจุดห้า คูณยาว สิบห้าจุดห้า คูณสูง สิบ และมีกระปุกขนาด หนึ่งร้อย กรัมค่ะ สี่ ฉลากของผลิตภัณฑ์ ในฉลากของเราจะบอกส่วนผสมที่สำคัญค่ะ และมีวันที่ผลิตกับวันหมดอายุ ห้า ราคาของผลิตภัณฑ์เราขายอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทค่ะ ต่อ หนึ่ง ชุด หก ช่องทางการจัดจำหน่าย เราจัดจำหน่ายทั้ง Instagram TikTok Facebook ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรค่ะ โดยชื่อเพจจะชื่อว่าขนมเบื้อง DIY แสนสุขทั้งหมดเลยค่ะ เจ็ด การส่งเสริมการขาย เรามีทั้งซื้อสามกล่องขึ้นไปจัดส่งฟรีไปเลย และโปรลด สิบเปอร์เซ็นต์ ในวันสำคัญต่างๆค่ะ การเปรียบเทียบคู่แข่ง เราจะเปรียบเทียบกับร้านขนมเบื้องตัวกลมนะคะ หนึ่ง ลักษณะของผลิตภัณฑ์ของเราจะมีด้วยกันทั้งหมด สามไส้ สามครีม แล้วก็แป้ง สามสี แต่คู่แข่งจะมีแค่ สองไส้แล้วก็หนึ่งครีมค่ะ กับแป้งหนึ่งสี สอง บรรจุภัณฑ์ของเรามีรูปลักษณ์ที่สวยงามค่ะ เหมาะแก่การเป็นของฝาก สาม ขนาดบรรจุภัณฑ์กำลังพอดีและสวยงามต่อสินค้า สี่ มีฉลากของผลิตภัณฑ์ ห้า ราคาย่อมเยาไม่แพงมาก หก มีช่องทางการจัดจำหน่ายที่หลากหลาย เจ็ด มีการจัดโปรโมชั่น กลุ่มลูกค้าเป้าหมายของผลิตภัณฑ์ เราเน้นกลุ่มเป้าหมายทุกช่วงอายุ เพราะขนมเบื้องเป็นขนมที่สามารถรับประทานได้ง่าย อร่อยถูกปาก ทานได้ทุกช่วงทุกวัยค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมกันค่ะ
มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรา หลักสูตรการจัดการ คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันที่ Facebook การจัดการ CMRU และกด Subscribe ใส่กระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนคลิปดีๆจาก YouTube MGT CMRU Channel ขอบคุณครับ